แล้วก็มีอีกหนึ่งก็คือคาปิ กะปิของเรานั่นเอง น้องกะปิกะปิ โอ้ยพ่อหนุ่มไฟเธอมัน มันขวางทางผมมาก เก็บได้ปะ เออ เก็บขึ้น โอเค นี่เลย เอ้ย มันวางบ่ได้อะ อ๋อ มันชนกัน อ่ะ นี่เลย เย้ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ อันนี้ของเรา อันนี้ก็ อึ๊บ ดูไอเทม อันนี้ใส่นี้ได้ปะ เฮ้ย บ่ได้ นี่ได้ปะ เฮ้ย ได้ เอามา เฮ้ย ได้แล้ว เอา ได้แล้ว กะปี กะปี เย่ ได้แล้วนะคะ กะปิเรา เฮ้ย เราเข้าทางไหนอะ กด R อ่า ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่ไง เฮ้ย พ่อหนุ่ม